สวัสดีครับผมเฉินซีฝู วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับความเฮงความปังให้กับทุกท่านครับ ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านเมืองเรานะครับ หรือว่าอยู่ในประเทศเรานะครับ ถือว่ามีเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ตามนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากครับ แต่ในวันนี้นะครับผมขอเจาะจงนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆนะครับ สมควรที่จะไปไหว้ที่นี่ครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยถือว่าเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แรกนะครับที่มีราชการต่างๆนะครับ คอยบูรณะสถานที่แห่งนี้นะครับ เพื่อให้มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่บ้านคู่เมืองนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารครับ ที่จังหวัดนครปฐมครับ วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารมีพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชครับ ในสมัยรัชกาลที่สี่ได้เสวยราชสมบัติ ท่านได้ปฏิสังขรณ์นะครับ สร้างเจดีย์ใหม่ครอบองค์เดิมไว้นะครับ และสร้างวิหารคดเป็นระเบียง ในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ท่านได้ปฏิสังขรณ์หอระฆังครับ และได้ติดกระเบื้องจนเสร็จครับ ในสมัยรัชกาลที่หกนะครับ ท่านได้รื้อวิหารหลวงนะครับ และก็เขียนภาพวาดต่างๆนะครับ และภาพเจดีย์เนี่ยลงขึ้นในสมัยนั้นครับ และสุดท้ายนะครับ ในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับ สมัยรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยท่านได้รื้อมุขทางทิศเหนือ และสร้างพระโรจนฤทธิ์ขึ้นในสมัยนั้นครับ เคล็ดลับความเฮงความปังอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากที่เราบูชาดอกไม้ธูปเทียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาตรงที่หน้าของพระโรจนฤทธิ์นะครับ แล้วก็ท่องพระคาถาลงไปนะครับ เอ่ยชื่อเอ่ยนามสกุลของตัวเองนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นการเปิดดวงนะครับ หรือว่าบอกไปด้วยนะครับ ว่าเราทำกิจการอะไร ทำธุรกิจอะไร กำลังเริ่มต้นทำอะไรนะครับ ให้เอ่ยไว้นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับแล้วสิ่งที่เราอธิษฐานเนี่ยจะเป็นจริงนะครับ ต่อจากนั้นนะครับให้เดินไปตรงที่เจดีย์นะครับ และเดินทักษิณาวัตรหรือว่าเดินวนสามรอบด้วยกันนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลและให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนั้นนะครับ หรือว่าพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ส่งพลังนะครับ หรือว่าส่ง บารมีอำนาจทุกอย่างเนี่ยมาให้กับเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นนะครับ ให้ตีระฆังครับ ตีระฆังจนรอบพระวิหารนะครับ หรือว่ารอบพระเจดีย์นั่นเองนะครับ เพื่อส่งสัญญาณบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานที่แห่งนั้นว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ได้มาสักการะบูชาแล้ว ถ้าข้าพเจ้าติดขัดในเรื่องใดก็ตาม ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนั้น จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ และขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานครับสำหรับใครที่ได้ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนที่คุณรักนะครับ ขออวยพรให้กับทุกท่านนะครับ ที่ทำธุรกิจใหม่นะครับ หรือว่าเริ่มต้นทำสิ่งใด ๆ ก็ตามนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จ ให้มีชัยยะชัยยะชนะหมู่มารครับ ให้เฮงเฮงรวยรวยทำการสิ่งใดคิดการสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนาครับเฮงอ่องฮวด